ได้แล้วก็ไปหยิบเอา คือเพื่อนผมอยากจะเช่าพระของหลวงพ่ออ่ะแต่ตังค์ไม่มีบอกอยากได้อะไรไปหยิบเอาเลย แกก็ไปหยิบหยิบหยิบมามันก็แบบตรงนั้นเท่าไหร่หลวงพ่อตรงนี้เท่าไหร่แกก็หยิบเหรียญเงิน ให้แจกให้เลยนะคนละองค์ อ่ะเอาไปแล้วแกก็บอกตามนั้นนะ กูไปแล้วแค่นั้นอ่ะ ผมคิดในใจตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะรู้สึกยังไงว่าขับรถมาตั้ง700เมตรอ่ะเอ้ย700กิโลเมตรอ่ะ600-700กิโลจากเชียงใหม่มาถึงคุยกับหลวงพ่อยังไม่เกิน5นาทีหลวงพ่อไปแล้วพยักหน้า2คำ2ที อ่ะตามนั้นนะแล้วก็ไปเพื่อนผมดีใจน้ำตาคลอเลยบอกว่ามันก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ย ขณะที่มาตั้งใจอยากจะเช่าเหรียญเนี้ย 2,000 แต่ตังค์ไม่พอไม่มีเงิน เนี่ยมันเริ่มหมดไงเพราะว่าเดินทางมาไกลอยู่ดีๆหลวงพ่อรับรู้ในความคิดมันทำให้หมดทุกอย่างอาจจะให้จานอะไรหลวงพ่อก็จานให้พูดเองก่อนเลยนะ พูดทุกอย่างตามที่มันคิดไปหมดเลยหลวงพ่อทำให้หมด แล้วตอนสุดท้ายหลวงพ่อพยักหน้าโอเคตามนั้นนะ